วันนี้นะคะก็ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านอาจารย์บุญยฤทธิ์สมบัติหลายนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมนะคะอบรมพนักงานในหัวข้อเรื่องทีมงานกล้าแกร่งในยุคแห่งการแข่งขันนะคะที่ท่านอาจารย์ได้ มาเป็นวิทยากร ให้ความรู้ในครั้งนี้ค่ะไม่ทราบว่าท่านอาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ดีใจนะครับ เห็นทีมงาน The Act มีความกระตือรือร้นกันมาก น้องๆทีมงานคณะผู้บริหารก็มีความตื่นเต้นสดชื่น แล้วก็มีพลังในการแสดงออก กิจกรรมที่เราจัดวันนี้เป็นกิจกรรมที่ท้าทายเรื่องความคิดเรื่องการวิเคราะห์การวางแผน แล้วก็การ สร้างพลังชีวิตเพราะฉะนั้นพลังชีวิตสำคัญมากในการที่จะให้บริการที่ดี แล้วก็ให้ความรู้สึกดีๆผู้อื่นได้ตัวของผู้ให้บริการต้องมีพลังชีวิตที่ดี มีวิธีคิดที่ถูกต้อง มีวิธีการจัดการที่ดี แล้วก็มีทีมงานที่พร้อม ผมเชื่อว่าทีมที่เห็นในวันนี้ 18-20 ท่านเนี่ยเป็นทีมที่มีพลังคิดที่ดี พลังชีวิตที่ดี แล้วมีพลังแห่งการบริการที่พร้อม และพลังทีมสำคัญมากคือทีมใกล้ชิดกันรักใคร่กลมเกลียวกัน แล้วก็เป็นพลังทีมที่น่าจะให้บริการเยาวชนลูกหลานชาว The Act ได้อย่างน่าภาคภูมิใจครับ
ค่ะท่านอาจารย์บุญยฤทธิ์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะสำหรับจุดเด่นของทางสถาบัน The Act ค่ะ
The Act เด่นกว่าใครในบรรดาสถาบันที่เกี่ยวข้องกับทางด้านนี้ก็คือ The Act มีความพร้อมเรื่องทุนมนุษย์ ผู้นำเข้มแข็ง ทีมงานเก่งกล้า ทีมงานกล้าแกร่ง แล้วทีมงานเนี่ยเป็นทีมงานที่เป็นมืออาชีพ แล้วก็สำคัญ The Act ลงทุนเรื่องนี้พอสมควรกับการพัฒนาคน ทั้งการ train การฝึกการอะไรต่างๆ ทุนมนุษย์เนี่ยสำคัญมาก ไม่ว่าองค์ประกอบโครงสร้างของหน่วยงานนั้นจะมีทุนมาก จะมีสินค้าที่ดีมีอะไรก็ตามแต่ว่าถ้าขาดกำลังสำคัญเรื่องคนที่มีคุณภาพเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้องค์กรมีความสำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าภูมิใจน่าภาคภูมิใจคือ The Act เนี่ยเป็นโดดเด่นที่สุดก็คือในเรื่องของทุนมนุษย์คือความพร้อมของทีมงานที่เป็นมืออาชีพ
ค่ะยอดเยี่ยมเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนะคะท่านอาจารย์บุญยฤทธิ์มีอะไรจะฝากถึงน้องๆนะคะแล้วก็ผู้ปกครองที่มาใช้บริการนะคะสำหรับทางสถาบันของเรายังไงบ้างคะ
สบายใจ สบายใจแปลว่าอะไรสบายใจแปลว่าผู้ปกครองสบายใจเลยครับเอาลูกมาฝากที่นี่เหมือนอยู่บ้านเหมือนดูแลเองแล้วก็มีระบบมีระเบียบมีวินัยลูกหลานกลับไปจะมีคุณค่าผมเคยไปดูในค่ายที่เด็กๆมาอยู่กันก็มีความสุขมีความสดชื่นและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
อุ่นใจ อืม
เรียนรู้ใฝ่รู้แล้วมีความทะเยอทะยานมากขึ้นมองเป้าหมายชีวิตได้ชัดเจนขึ้นเติมเต็มให้เขาทั้งเรื่องศิลปวัฒนธรรมทั้งเรื่องการเรียนทั้งเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากคำสำคัญก็ฝากผู้ปกครองว่าสบายใจเด็กๆก็ภูมิใจนะครับผู้ปกครองนี่ท่านสบายใจได้เลยส่วนเด็กที่มาทุกคนจะตอบแทนผมไม่ต้องพูดคำนี้ว่าเขาภูมิใจที่ได้เข้ามาได้ปัญหาใหญ่คือเด็กได้เข้าไม่ทั้งหมดเพราะว่าเขาสมัครมาเยอะแล้วเรารองรับได้น้อยอันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่จะต้องหาช่องทางต่อไป
อืม ค่ะ ค่ะ
สบายใจกับภูมิใจ อันนี้ผมว่า The Act ให้ผู้ปกครองทุกท่านได้ให้เด็กทุกคนได้ให้น้องๆทุกคนได้คือสบายใจกับภูมิใจครับ
ค่ะนั่นแหละค่ะก็คือคำตอบนะคะว่าทำไม The Act ถึงอยู่ในใจของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะในภาคอีสานนะคะจนมาถึงวันนี้นะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์บุญยฤทธิ์เป็นอย่างยิ่งนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ